นิทานเรื่องเด็กชายต้นกล้ากับเจ้าฟันผุตัวร้าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านสุขสันต์มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าต้นกล้า เด็กชายวัยแปดขวบ ที่แสนร่าเริงและช่างซน ต้นกล้ามีเพื่อนมากมาย และชอบกินขนมหวานทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นลูกอม ช็อกโกแลต น้ำอัดลม หรือเค้ก วันหนึ่ง เขาพบร้านขายขนมเปิดใหม่ใกล้โรงเรียน และตั้งแต่วันนั้น ต้นกล้าก็แวะซื้อขนมกินทุกวัน แม้พ่อกับแม่จะเตือนให้เขาแปรงฟันทุกเช้าเย็น แต่ต้นกล้ามักจะแปรงฟันแบบลวกๆ หรือบางวันก็แอบไม่แปรงเลย เพราะเขาขี้เกียจ ในขณะที่ต้นกล้าหลับตาอย่างสบายในทุกคืน เขาไม่รู้เลย ว่ามีสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วๆที่แอบเข้ามาในช่องปากของเขาอยู่ทุกวัน และแล้วเจ้าฟันผุจอมวายร้ายก็ได้กำเนิดขึ้น เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วนั่นคือเจ้าฟันผุ มันคือจุลชีพตัวจ้อยที่อาศัยอยู่ตามเศษขนมหวาน มันแอบอยู่ในซอกฟันของต้นกล้า และเริ่มกัดกินฟันช้าๆทุกคืน เจ้าฟันผุมีเพื่อนร่วมแก๊งมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลน้อยจอมเหนียว กลูโกสล่องหน และกรดกัดกร่อน พวกมันสนุกสนานกับการจัดปาร์ตี้ในปากของต้นกล้าอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ วันหนึ่ง ต้นกล้ารู้สึกเจ็บฟันเวลาทานของเย็น เขาเริ่มไม่อยากเคี้ยวฝั่งขวา และรู้สึกปวดตุบๆตอนกลางคืน แต่เขายังไม่ยอมบอกพ่อแม่ เพราะกลัวว่าจะโดนพาไปหาหมอฟัน สุดท้ายอาณาจักรฟันเริ่มพัง เจ้าฟันผุยิ่งได้ใจ มันกับพวกพ้องเริ่มกัดกินฟันมากขึ้นเรื่อยๆ จนฟันซี่หนึ่งของต้นกล้ากลายเป็นรูดำสนิท มีกลิ่นเหม็น และวันหนึ่งต้นกล้าก็ปวดฟันจนร้องไห้ ตื่นขึ้นมากลางดึก พ่อกับแม่รีบพาไปหาหมอฟันในเช้าวันรุ่งขึ้น ทันตแพทย์ตรวจดูในปากแล้วถึงกับตกใจ ต้นกล้า หนูมีฟันผุหลายซี่เลยนะจ๊ะ ต้องอุดฟันหลายจุด แล้วบางซี่อาจจะต้องถอนออกถ้ารักษาไม่ทัน ต้นกล้าน้ำตาคลอ เขารู้แล้วว่าเจ้าฟันผุไม่ได้เป็นเพื่อนเล่น แต่มันคือศัตรูที่ทำร้ายเขาจริงๆ หลังจากวันนั้นต้นกล้ากลายเป็นคนใหม่ เขาตั้งใจแปรงฟันเช้าเย็น ใช้ไหมขัดฟัน และลดการกินขนมหวานลงมาก เขาเริ่มกินผักผลไม้ และดื่มน้ำเปล่ามากขึ้นด้วย ทุกครั้งที่เขาหยิบแปรงสีฟันขึ้นมา เขาจะนึกถึงเจ้าฟันผุ และปาร์ตี้อันร้ายกาจในปากของเขา สุดท้าย ต้นกล้าเติบโตขึ้นอย่างมั่นใจ เขามีรอยยิ้มสดใส ฟันขาวสะอาด และไม่มีเจ้าฟันผุมากวนใจอีกเลย คติสอนใจ สุขภาพฟันดีไม่มีฟันผุ เริ่มต้นจากนิสัยที่ดีในทุกวัน ถ้าไม่อยากพลาดนิทานดีๆสนุกๆก่อนนอน ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องเรื่องมีอยู่ว่าทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube กันด้วยนะคะ